เราก็จะตายกันแล้วนะ นี่พระเจ้านั่งเนี่ยสี่ชั่วโมงนะแบบธรรมดาธรรมดานะ อ่า คือมุมของการนั่งนานมันก็ดีนิดนึงคือยิ่งนั่งมันก็ยิ่งยิ่งแน่นยิ่งได้สมาธิมากขึ้นมากขึ้นนะนะ อ่า แต่บางคนอาจจะหลับได้ลึกขึ้นหรือ หรือหลับได้นานขึ้นอันนี้ก็ แล้วแต่นะ อืม เอ่อ ล่วงเลยราตรีไปเป็นอันมาก แม้ท่านปุกุสาติก็นั่งล่วงเลยราตรีไปเป็นอันมากเหมือนกันโอ้ ไม่ธรรมดานะอ่า ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระดำริดังนี้ว่า กุลบุตรนี้ประพฤติน่าเลื่อมใสหนอ เราควรจะถามดูบ้าง ตอนนั้นพระองค์จึงตรัสถามปุกุสาติดังนี้ว่า ดูก่อนภิกขุ ท่านบวชอุทิศใครเล่า หรือว่าใครเป็นศาสดาของท่าน หรือท่านชอบใจธรรมะของใคร แต่ก่อนเขาบวชมาเนี่ยเขาก็ต้อง ต้องมีว่าชอบใจธรรมะใครล่ะ บวชอุทิศต่อใครเพื่อใครมีใครเป็น ศาสดาคือผู้สอนหรือ นะ ท่านปุกุสาติตอบว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุ มีพระสมณะโคดมผู้ศากยบุตร เสด็จออกจากศากยราชสกุลทรงผนวดแล้ว ก็พระโคดมผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแล มีกิตติศัพท์ฟุ้งไปงามอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุดังนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส รู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ดำเนินไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึก อย่างหาคนอื่นยิ่งกว่ามิได้ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมดังนี้ ข้าพเจ้าบวชอุทิศพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น และพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นศาสดาของข้าพเจ้า